อาพี่ลานบอกเพื่อนเพื่อนซิตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ที่
เขา
เขา
เขาใหญ่ เรากำลังจะเข้าไป Khao Yai Farm Village นะคะ Activity and Farm Tour ไปกันเลยลุยคูปองมาแล้วนะคะ ผู้ใหญ่คนละห้าสิบแล้วก็เด็กฟรี นี่นะคะแล้วเลยหญ้าเอ้ยผัก ป้อนได้ทุกสัตว์แล้วก็นมป้อนให้หมูเดินทางไหนก่อน
อืม
อ่ะมา สมาชิกตามเรามานะคะ
อืมอืม
เอ้าเอานั้นถือดีๆสิ
อ่ะ
ไม่กลัว
อืมแค่นี้เองถือแค่นี้
<laughs> อ่ะป้อนเปลี่ยนตัวด้วยป่ะป๊า
บีบแรงมากเลยนะ
อีกตัวหนึ่ง
บอก
ทั่วถึงทั่วถึงอีกตัวหนึ่งพอแล้ว
แฮะ อืม อ่ะ
เออ
อืม
แม่ แม่ใจร้าย
กินไหมต้องฝืนมัน
ใส่ตะกร้ามาใส่ตะกร้ามา
ไป
เอาเอาไหนบอกไม่กลัวไง เดี๋ยว
มันจะตอบ
ค่อยๆนั่งลงเข้าไปหาอาเห็นไหมเขาจะกินเห็นไหมครับเออแล้วถือไว้ เก่งมาก เอาไหม เอาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา พอแล้วเราอ่ะ อ่ะวิ่งมาวิ่งมา เออ อย่าให้บีมั่งให้บีมั่ง อ่ะ อ่ะ พอแล้วพอแล้ว เถอะเถอะ เถอะ ใจร้ายอ่ะ ฉันจะให้ลูกเธอ พอแล้ว พอแล้ว อะไร
ต่อไว้ต่อไว้
อะไร พอแล้วฉันให้เธอไปแล้ว อืม หัว
ยืนเฉยๆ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 
มันหมดเกลี้ยงแล้วไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
อ่ะยืนเฉยๆยืนเฉยๆเขาไม่ได้ทำอะไรค่ะ
อยู่ที่ฟาร์มเอ้ยไม่ใช่อ่าใช่ในฟาร์มโชคชัยร้านอาหารนะคะร้านสเต็ก ก็ละสั่งแฮมเบอร์เกอร์แล้วเดี๋ยวขึ้นมานั่งกินข้างบน เออเออไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลย นั่งตรงนี้ไหม โอ้ น่าเกต อ่ะ นี่ แลกแล้วคนละขวดได้แค่คนละขวดอ่ะ เอาวัวตัวไหนคะตัวไหนคะ ไม่ต้องเปิดลูกไม่ต้องเปิดใส่ยื่นให้เขาอย่าง เอาเร็วเขารออยู่ลูก อ่ะถือถือ พี่รันถือสิ อ่ะป๊าเอามือนี้ออกหน่อย ยังไม่หมด อ่ะละ ป๊าป๊าสนุกเลย ป๊าป๊าช่วยถืออยู่จะหมดแล้วเร็ว พี่รันถือแน่นๆสิลูก ป๊าช่วยป๊าป๊าช่วยเออจับแขนป๊าป๊าอ่ะ อ่ะจับขวดได้เลยลูกจับขวด อ่ะค่อยๆจับขวดน้องลินค่อยๆจับขวดเขาเป็นมิตรค่ะ อ่ะเขาเป็นมิตร กลับบ้านแล้วค่ะสำหรับวันนี้สนุกมากๆเลย อยู่ใกล้แค่กรุงเทพแค่นี้เองนะคะ ถ้าเพื่อนๆว่างก็มาเที่ยวได้เลย